มีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับที่ทำให้เบิร์ดมีความสุข ก็ ร้องเพลง แล้วก็ทำให้ทุกคนก็มีความสุข ที่เหลือก็ได้เที่ยวครับ เนี่ย ได้เที่ยวแล้วมันมีความสุขอะเห็นคนเขาสนุกสนานได้ยินเสียงเด็กๆได้ยินเสียงทะเลได้เห็นภูเขาและยิ่งถ้าเรามาเที่ยวด้วยหัวใจใหม่อะ มันยิ่งปลื้มใจครับ
ร่วมกิจกรรมประกวดภาพถ่ายพร้อมคำเชิญชวนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เที่ยวหัวใจใหม่ ดอท คอม ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้ ผู้ชนะได้ร่วมทริปถ่ายภาพที่เขาใหญ่ สาม วัน สอง คืน จำนวน ยี่สิบ รางวัล ประกาศผลรางวัล สิบ ตุลาคมนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เที่ยวหัวใจใหม่ ดอท คอม
เที่ยวเมืองไทยอย่าไปแต่ตัว เอาหัวใจกับ กล้องไปด้วยนะครับ
เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน